ต้องลดหรืองดการดื่มกาแฟค่ะ หากป่วยเป็นโรคเหล่านี้ กาแฟในแง่มุมของประโยชน์มีหลายอย่างค่ะ ทั้งช่วยลดความเสี่ยงจากโรคทางระบบประสาท สมองทำงานดีขึ้น ลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน และช่วยให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น แต่การดื่มกาแฟมีผลกระทบที่เป็นอันตรายสำหรับคนที่กำลังป่วยเป็นโรคบางชนิดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคหัวใจ กาแฟมีคาเฟอีนที่จะไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจ เช่น โรคหัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือมีปัญหาเรื่องหัวใจ ควรจำกัดปริมาณกาแฟหรืองดดื่ม เพราะการดื่มกาแฟที่มากเกินไป อาจกระตุ้นให้หัวใจทำงานหนัก ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ สอง ผู้ป่วยโรคกระเพาะอาหาร กาแฟมีฤทธิ์เป็นกรด และสามารถกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งสามารถทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารรุนแรงยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารบ่อยๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟค่ะ สาม ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน เนื่องจากคาเฟอีนมีผลต่อการดูดซึมและการขับออกของแคลเซียมทางปัสสาวะ และทำให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายผ่านทางลำไส้มีประสิทธิภาพลดลงผู้ที่เป็นกระดูกพรุนหรือมีความเสี่ยงจึงควรลดปริมาณหรืองดการดื่มกาแฟไปก่อนค่ะ สี่ ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมเรื้อรัง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตเสื่อมเรื้อรังระยะสุดท้าย และมีค่าโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสในเลือดที่สูง เนื่องจากกาแฟมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสในปริมาณสูง หากดื่มกาแฟมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายได้รับสารเหล่านี้เกินมาตรฐาน ซึ่งสามารถเป็นอันตรายได้ค่ะ แม้ว่ากาแฟจะเป็นเครื่องดื่มที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้เหมาะสมกับทุกคน หากคุณมีโรคดังกล่าวมา ก็ควรจะลดปริมาณการดื่มกาแฟลง โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไตค่ะ เพราะไตทำหน้าที่รักษาความสมดุลของสารต่างๆ และทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมน กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไต จะกระทบหลายระบบของร่างกายเลยล่ะค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า